ຄາແຂ້ວເນາະ ອອກກັນ
ແບບນີ້ ປີ້ງຄັກ. นี่ลองมันดู เอาตัวนี้ เพราะว่าเอาไปปิ้ง
ນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ?
ຕົວນີ້ກໍຜ້າຂີ້ລິ້ວ.
ຫໍ່ຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ຫໍ່ ຕົວນີ້ ປີ້ງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸกคน ພົບກັບບ່າວນົງເນາະ ຊ່ອງจานนงChannel. ມື້ນີ້ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າแน่ ຊິໄປโຮงฆ่าสัตว์ ໄປซอยจุ๊สดๆ แล้วเนาะ ດຽວຕິດตามชมกันว่าสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 5 โมงแหละ 5 โมง 5 โมงเช้าเนาะ 5 โมงเช้า โอเค เดี๋ยวไปนำกัน
ถ้าเธอชอบคนขี้เมาอะ นาทีนี้ต้องเราแล้วปะ
คนที่กินเหล้าเก่งขนาดเนี้ย เป็นของคุณนะ
อยู่ไหน เอาเลย เอาเลย เอาก้อยเลย ลำไยกัน กินมันจึงคัก เจอกันอยู่โฮงฆ่าสัตว์ ຮອดแล้วเนาะ สถานที่ พอดีเกือบแจ้ง สถานที่ สถานที่ แต่ว่ายังบ่มีหยังเลย เก็บเลยครับ
ສະບາຍດີ สวัสดีทุกคน ມື້ນີ້ພົບກັບບ່າວນົงໃນຊ່ອงจานนงChannel เนาะ ມື້ນີ້ມາซอยจุ๊คาเขียงเลย อยู่โฮงละคร บ่ว่าโฮงฆ่าสัตว์ได้ อันตราย มันหวานเลยเนาะ มาคือเก่า น้ำลำไยเปิดทางก่อน บ่ซั่นมันสิบ่ได้ของคาว เอาเด้อ มา เอาเลยนะ สดๆ เลยมื้อนี้ กินอยู่บ้าน กินอยู่บ้านเพิ่นเลย บ่ได้เตรียมหยังมาหลาย เอาตามที่มี ง่ายๆ โลดได้อีกนะ ຂອງຫວານ. ແຈ່ວເພຍ ປາໂທ້ ຍອດ. ມາແລ້ວ ຝູງບິນຕ່ຳ ມາແລ້ວ. ໂອ້ ເຜັດ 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 ຜ່ານມາ. ຜ່ານມາເດ້ ອະໄລເດ້. ຊຸບເຜັດເດ້ ພັນສຽງເຜັດພ້ອມ. ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວບ້ານເພິ່ນ ຂໍເພິ່ນກິນ. ມາ ໄປໃສ? ມາ ກິນນຳກັນ.
ໂອ້ຍ ມາ ແມ່ນຊື່ໆ
ມາ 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 ໂອ້ຍ ມາຄູເນາະ ມາ ຕາມມາ ຕາມມາ.
ໂອ້ຍ ແຊບແທ້.
ມາ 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 ເຂົ້າມາ.
ຄັກໆ ແຊບ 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 ເບິດຄັກ ນີ້ ນີ້ ຕົກນີ້.
ໂອ້ ສຸດໆ ເລີຍໄດ໋.
ຕອນນີ້ເປີດເຮົາເນາະ.
ເອົາ ເປີດພິທີກ່ອນ. ອັນນັ້ນໄງ ໝູ່ມາຢາມ ເພິ່ນກາຍມາ ເຫັນກັນເມື່ອກີ້ນີ້.
ໂອ້
ຢ້ຽມເລີຍ.
ມາຖືກຕອນກິນເລີຍເນາະ ຄັກແນວນີ້ນະ. ໂອ້
ໂອ້ ຄັກໆ ຄັກໆ ແນ່ເດ້. ໂອ້ ໂຕເຮັດບໍ່ມາເນາະ ໂຕເຮັດເນາະ ໂຕເຮັດບໍ່ມາ
ເນາະ. ບໍ່ເອີ້ນເດ້ ເຮັດຈັ່ງໃດຊັ້ນນະ. ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ໂຕຊິເຮັດເນາະ.
ໂອ້ ມາ ມາ ກິນນຳກັນ ຫວານໆ ເລີຍ. ສະປອດນະ ຕັບບາງກັນມາກັນໄໝ?
ເອົາເລີຍ.
ຈົວ ຫວານ ອັນທາງອັນຄົນ
ແກ້ຂ່າວ
ຜູ້ຂ້າເພິ່ນກໍ
ແກ້ຂ່າວໄດ້ບໍ່?
ເຊຍ. ດຽວບໍ່?
อ๋อ อู้ เฮ้ย ฝูงบินต่ำ พัน พัน
หวานคือเขาว่าเนาะ
แม่น จัดเลย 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 จัดเลยเพื่อน
มันมีอย่างแน่นี่เฮ้ย
ตับ ที่อันน่ะ ขามัน
เออ ซี้นเฮาฮู้แล้วซี้น
แล้วก็ยอนี่
เออ
เอาเลย ลองชิมไหม
เอา มันหยังคือพันอันนี้
พันเนี่ยคือว่า 30 กีบพันตับนี่นะ ประมาณนั้นนะ มา มาดู
มันมีอย่างแน่อยู่ในนี่
จะมีอันน่ะ มีเผ็ดนี่เด้อ มีเผ็ด เผ็ดแฮงหลาย
เผ็ดปานนั้นก็จะใส่ไว้เลย
เดี๋ยวเอาเลย เอาเลย เผ็ดแล้วก็กระเทียมเหมือนกัน เพราะว่าเฮาบ่ได้เตรียมมาเด้ เฮาเอามาตั้งแต่เฮือนเพิ่นเลย นัวเลย
ผมไม่ได้ลงทุนอย่างไรมาเนี่ย
ลงทุนอยู่ ผมว่าเป็นตู่นะ
มีลูกโดดคือตัวเบาแท้ เน่าเลย
เขาบอก ให้เนาะ พี่ไปใส่มันกินดิ พี่ไปใส่มันกินดิ
ไปซื้อน้ำก้อน
นะ
ได้บินน้ำเย็นๆ ตู้เย็นเพ
ได้มาก็ติดไม้เลยเนาะ
โอ้ ถือว่าสิโดดในเบิ่งนี่
เออ ถือกัน
ให้แต่เมียอยู่นั่นจะได้กินน้ำ ถ้าให้เขากินน้ำบ่เย็นนะ ไปก่อนนะ เจ็บคอ
เฮือนอยู่แถวนี้ป่ะ
เนาะ จริงๆ อยู่นอกคน ติดตามเนี่ย ติดตามช่องเจ้าเลย ก็เลยลองมาเบิ่งว่าเจ้าสิไล่บ่มาเด้อ
โอ้
แต่ว่าอีหลีเว้ย มื้อนี้หมาน
จานนงChannel เด้
จานนงChannel ยูทูบเฟซบุ๊ก
เข้าใจ
เฮาติดตามเบิดเลย
เข้าใจ เข้าใจละ เข้าใจละ เพิ่นเป็น FC
FC FC กดติดตามเพิ่น เฮากดติดตามปั๊บเจอได้กิน โอ้ย เจอโชคดีคือเฮาเนี่ยบ่นี่
เอาข้าไป FC ก็จอด
ไปละ
โอ้
FC
เพิ่นเป็น FC ได้ เข้าใจ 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 มีสามช่องทางเด้ TikTok Facebook กับอันนั้น
TikTok ส่วนหลายเฮาบ่ได้เล่น ลูกเฮา
เออ ให้ลูกติดตามก็ได้
มันหลาย เพราะอยู่ TikTok เข้าไปมันเห็นหลายอย่างกันนะ
อู้ หวานเลยมันนี่นะ แบบเรียวๆ เลยนะ
อ่ะ สรุปแล้วเฮามานี่ ตัวกินอย่างเดียวแล้วเฮาเนี่ย ตัวนี้มาแล้วตัวกินอย่างเดียว บ่คักแค่นั้น
ตับ
นี่ต้องกินใกล้กล้องปานนั้นเฮ้ย
ให้เพิ่นเห็นเด้ เออ FC เห็น
คาแข้วเนาะ ออกกัน
ใช่แล้ว แต่ไม่เชื่อเอา ผักใส่พร้อม ผักใส่เด้
เบียร์ก็แซ่บ ตับก็หวาน มากินแต่เช้าแท้ละมื้อนี้
มีอันใด มีอันตัวสุก สุกก็มี ดาดๆ มา ดาด
ๆ เขาเอิ้นน้ำตกว่าซั่นซะ
น้ำตก น้ำตก
โอ้
มีพอกินอยู่
อันนั้นดึกกาย ดึกกายไฟซื่อที่อันนั้น
แม่นละ
โอ้ย แจ่วเด้อ ความแจ่วเด้อ
เอา เออ ช่วยกันได้
แม่น คือน้ำเป๊ปซี่เลยบ่ได้วะ
เอาเด้อ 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 นี่ มันก็ไปดาดไฟมา ง่ายๆ ได้ บ่มียากได้ เออ บางอันนะ บางท่านเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า อู้ ให้เว้าน้อยๆ แอคติ้งน้อยๆ เพิ่นว่า แต่ว่าเบิ่งแล้วมันน่าเบื่อ มีแต่ที่ฝากบอกว่า ไปเบิ่งช่องอื่นเด้อ คันมักคนมีมิตรเด้อ นี่ช่องบ่าวนงก็สิกินนำเว้านำไปซั่นแหละ
เน้นเว้าซั่นๆ เนาะ
<laughs> เว้านำ
อธิบาย
มันอธิบายเด้ เพราะว่าให้เขาฮู้ว่าวัทนธรรมลาวไทยกินกันแบบใด
แซ่บแซ่บแท้บ่เลย
แม่น
แซ่บแท้เนาะ
แล้วบ่มักคนเว้าก็มีแต่ลบกวน <laughs> ไปเบิ่งช่องอื่นก็ได้เนาะ บ่เป็นหยัง เฮาก็บ่ได้เป็นหยัง
นี่คือว่านะ ข้อยหาเข้ากล้องนำเจ้าเทื่อเดียวนี่บ่เนี่ย เอาสิ
เอาเลยนะ ตั้งเลย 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 บ่อยากบอก เพิ่นบอกอัน เพราะว่าเพิ่นบางคนเพิ่นบ่มักอันเว้าหลายหั้นนะ แต่ว่าทางเฮานี่ก็สิเว้าไปนำ กินไปนำมันเนาะ นั่งกินบุยๆๆ อย่างเดียว บ่เว้าบ่ปากก็ โอ้ <laughs> อันนั้นก็บ่แม่นเฮาละเนาะ สไตล์เฮาแบบนี้ ปิ้งคักเลยจ้ะ ปิ้งคักเลย โอ้ สุดๆ เลย ขอตัวนี้อีกคำนึงบอก อีกคำนึงนะ
เมาเลยเด้นี่
<laughs> ข้างหลัง โอ้ มีสังหารขึ้นกาย นี่ลองมึงดู ลองตัวนี้ เพราะว่าเอาไปปิ้งอะ
อันนี้เขาเรียกว่าหยัง
ตัวนี้มันก็ผ้าขี้ริ้ว
ห่อหยัง
บ่ได้ห่อตัวนี้ ปิ้งคักๆ เลย เดี๋ยวนะ อันนี้ปิ้งนะ
หอม
รสชาติมันกี่ต่างกันเนาะ รสชาติมันกี่ต่างกัน
โอ้ แจ่วเห็ดว่ะ
ว่าพอดีตู้เพิ่นนั่นแหละ เพิ่นบริการเลยได้ อยู่บนนี้ บนโฮงละครแห่งความฝัน <laughs> โฮงละครแห่งความฝัน คักๆๆ มาเด้อ กินกันเด้อ ขอบใจทุกคนเนาะ ที่เข้ามา อันน่ะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้บ่าวนงเด้อ ขอบใจหลายเด้อ ขอบใจอีหลีเนาะ เข้าไปเบิ่ง บางคอมเมนต์เฮาก็เข้าไปตอบ บางเทื่อบ่ตอบ บางครั้งก็ขอโทษขออภัย แต่พยายามที่เข้าไปตอบเด้อ ขอบใจหลาย ມື້ນີ້ຖືວ່າແບບມາເຖິງໂຮງລະຄອນເລີຍ ເຂົາມາເອງເລີຍເນາະ ສົດໆເລີຍ ບໍ່ສົດ ສົດກວ່ານີ້ບໍ່ມີອີກແລ້ວ ສົດກວ່ານີ້ນະ. ມາເດີ ມາເດີ ໂຕນີ້ຄັກເລີຍ ໂຕນີ້ ມັນຜ່ານໄຟມາ ສົດກວ່ານີ້ບໍ່ມີແລ້ວ ມີແຕ່ສາວນ້ອຍຂຶ້ນໃໝ່ ວ່າຊັ້ນຊະເດີ. ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພກັບອັນທ່ານໃດທີ່ບໍ່ກິນດິບເດີ ຕ້ອງຂໍໂທດນຳຫຼາຍໆເນາະ ຖ້າເຂົ້າບໍ່ເຫັນເນາະ ຖ້າທ່ານໃດເຂົ້າມາເບິ່ງກໍບໍ່ຕ້ອງຊີຣຽສຫຼາຍເນາະ ໃຫ້ຄິດວ່າເປັນ ເບິ່ງເປັນການບັນເທີງໄປຫັ້ນນະເຈົ້າ ບໍ່ຕ້ອງໄປຊີຣຽສຫຍັງຫຼາຍ. ອັນນີ້ເຮົາເຫັນວ່າວັດທະນະທຳຢູ່ລາວເປັນແບບນີ້ ຄົນລາວເຮົາໃຊ້ກິນແບບນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຢູ່ນະຄອນຫຼວງເລີຍເຈົ້າ ກິນແບບນີ້ແຫຼະ ນີ້ຄ້າຍໆກັນ ຢູ່
ຄ້າຍໆ ໄທ ແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍເຄີຍເບິ່ງໜັງຫຍັງ ຊ່ອງສະແຕັກແດກຕັບອັນດຽວກັນບໍ່?
ຄືຊິແມ່ນອັນດຽວກັນຈ້ະ.
ອັນນີ້ສະແຕັກແດກເບິດກວ່າ ອັນນີ້ບໍ່ມີແຕ່ຕັບ.
ເອີ ມີຕັບ
ວະ ເອີ ແດກ
ເອົາໄປ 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 ມຶງໃສ່ມາ.
ໃຊ່ ຊີມຫຍັງ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຊີມອັນນັ້ນເດ້ນີ້
ຄັກເລີຍ
ກ້າຈັບກິນໂລໆ
ວ່າເຮົາຊິປ້ອນໃຫ້ ອັນນີ້ຄັກເລີຍ
ແບບ ຈັບຖືຂອງດີເພິ່ນນັ້ນ
ວ່າມີຂອງດີ ຂອງດີ ຕົວນີ້ຄັກໆ ໄປກິນ. ເຕີມເນາະ
ເຕີມໃຫ້ເຈົ້າແດ່ແມ່ ມາເຕີມໃຫ້ແຕ່ຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍ
ໄປແບບລາວເຮົາເນາະ ອີສານບ້ານນາ ສະເໜີ ສະເໜີ. <laughs> ຕອນນີ້ກໍປະມານ 7 ໂມງເຄິ່ງ 7 ໂມງເຄິ່ງ 8 ທີ່ 8 ໂມງຫັ້ນແຫຼະ ເວລາລາວ 8 ໂມງເຄິ່ງລະ. ມັນບາງຄົນກໍພັກຜ່ອນເນາະ ມື້ນີ້ວັນອາທິດແດ່ ບາງຄົນກໍຍັງໄປວຽກຢູ່ ກໍສູ້ໆເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້.
ນອນບໍ່ຕື່ນ
ບາງຄົນກໍນອນບໍ່ຕື່ນ. <laughs> ມາເດີ ມາກິນກັບບ່າວນົງເດີ ນະ ສະເໜີໄດ້.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ຄັກໆໆໆ ຕົວນີ້ຄັກເດີ ຕົວນີ້ຄັກໄປ ມັນໄດ້ເລື່ອງ ແຈ່ວກັບ ໂອ້ ຂົມແຈ່ວນະ ຂົມຄັກ.
ຄັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ບີເດ້ນະ
ໄປ
ເພຍສຸດ.
ອັນນີ້ໃສ່ໄດ້ໄໝ? ກະທຽມນະ ເອີ
ແຊບດັງ.
ເອົານີ້ຈະຄຳໃຫ້ດູເນາະ ຕົບທ້າຍໃຫ້ FC ຂ້ອຍເບິ່ງດູວ່າຄົນອື່ນກໍຊິກິນໄດ້ຄືຂ້ອຍບໍ່ນະເນາະ. ເອົາ ເຮັດດູ
ກັບແຈ່ວຄວາມເນາະ ກໍໄດ້ແລ້ວວະ.
ລອງເບິ່ງນະ
ກິນເບິ່ງເລີຍ
ພັນເລີຍນະ.
ນີ້ກໍມີ ບໍ່ໄດ້ວ່າບໍ່ມີຍັດໄສ້ ຄຳວ່າຍັດໄສ້ລ້ວນໆເລີຍຕົວນີ້.
โอ้ย ຫຼາຍ ພໍ່ພັນລູກໂດດແດ່ນະ. ໂອ້ ນົກອຽງ ໂຄດຫຼາຍ. ເອີ ລູກໂດດຢູ່ໃນ.
ກິນໄປຈອງເມື່ອກີ້ນີ້ ບໍ່ມີຄວາມໝາຍເລີຍ ຊ່ວງ
ຄັກບໍ່ເພິ່ນ? ໂອ້ ຄັກໆໆ ມື້ນີ້ບັນຍາກາດແບບສົດໆເລີຍ ສົດໆເລີຍມື້ນີ້ນະ ຈາກໂຮງເລີຍ ໂຮງລະຄອນເລີຍ ຈວດໆເລີຍ. ໂຮງລະຄອນແມ່ນຫຍັງ? ເວົ້າຄືໂຮງຂ້າສັດຫັ້ນນະເນາະ ແຕ່ເຮົາຊິບໍ່ເວົ້າຊະ ດຽວມັນຊິ ຄົນ ອັນເພິ່ນບໍ່ ເພິ່ນຊິ ທີ່ເພິ່ນບໍ່ມັກເລື່ອງນີ້ ເພິ່ນຊິ ອັນ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ ກໍເລີຍວ່າເປັນໂຮງລະຄອນແຫ່ງຄວາມຝັນ ຄວາມຝັນຂອງພວກເຮົາ.
ໂອ້ ເຮົາເອງ.
ເອົາ ຍົກ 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 ຍົກຊ້ຳຈອກນີ້ກະຊິອຳລາພາຈາກ FC ໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ. ດຽວມື້ໜ້າມີຄລິບດີລົງໃຫ້ເບິ່ງ. ເຈົ້າ ດຽວສຳລັບຄລິບນີ້ກະ ດຽວທາງບ່າວນົງກັບໝູ່ເນາະ ກະຊິໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນເນາະ. ໄປເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປວ່າຊິໄປກິນຫຍັງເນາະ ຢູ່ໃສ. ກະສຳລັບມື້ນີ້ກະຂອບໃຈຫຼາຍ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວນົງນີ້ເດີ ເປັນກຳລັງໃຈເດີເຈົ້າ. ຂອບໃຈ.
ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເພິ່ນນີ້ເດີ. ໃຈ.